ไปดีเถอะเพื่อนเด้อ กูยิงหัวนัดเดียว มึงก็บ่กล้าบ่กลับเนาะ มึงก็ไปยิงแต่หัวแต่มันนั่นล่ะบักห่ามึง กูก็ยิงบ่กล้าคือกันนั่นล่ะยิงมันตายแล้วล่ะกู อืม ก็ต้องมารอมาฝาก นี่ อืม มา มายิงกัน นี่ ยิงแม่น เอ๊ะ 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 นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม นี่ เอ๊ะ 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 โอ้ เฮ้ย กินเหล้าบ่ เฮ้ย กิน เฮ้ย กินข้าวบ่ นี่ อา เอา อันนี้เบอร์เกอร์ อืม เบอร์เกอร์ อู้ เอาเบอร์เกอร์บ่บ่ เฮ้ย เออ thank you ขอบคุณค่ะ อืม เออ อันนี้สเต็กอาหารอร่อยอร่อยมาแล้ว เฮ้ย ขอบคุณมาก เฮ้ย อืม คือ คือบ่เอาเหล้า เหล้าไปหยาดให้มันแหน่
This is
เอาเหล้า สำหรับสุดพิเศษของผู้หญิง
just for the two of you.
อืม เฮ้ย อืม ได้กินดินเนอร์เว้ย เฮ้ย
Enjoy.
กินอาหารอร่อยเลยครับ อืม เอา อันนี้ชนอีหล่า อืม เอา ชน นี่ อืม เฮ้ย บ่ไปบ่กล่าวบ่เพื่อนเอ้ย มึงก็ตายไปจากกูแล้ว มึงเป็นเพื่อนที่ดีกว่ากู เอ้า กูเอาหยาดมาให้มึงนั่นล่ะ ร่วมสาบาน มา กินไปนำกันเพื่อน อืม อ้าย แซ่บเว้ย